เอาละครับพาคุณผู้ชมมาติดตามทางฝั่งของบริษัทค้าปลีกยักษ์ใหญ่ทางออนไลน์ก็คือทางฝั่งของ ลาซาด้า นะตอนนี้เขาเตรียมที่จะมีการขยายธุรกิจไปยังทางฝั่งของยุโรปหลังจากที่ก่อนหน้านี้บริษัทในเครือนำร่องไปก่อนแล้วนะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์สอ้างแหล่งข่าวนะครับบอกว่าบริษัทอาลีบาบากรุ๊ปมีแผนที่จะขยายธุรกิจอีคอมเมิร์ซในเครือ ลาซาด้า ไปยังตลาดยุโรปครับเพื่อเป็นการค้นหาโอกาสในการเติบโตทางธุรกิจท่ามกลางเศรษฐกิจจีนที่ตอนนี้ชะลอตัวลงมาครับ ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นเพียงแค่ไม่กี่เดือนหลังจากที่ไช่เหนียวบริษัทโลจิสติกในเครืออาลีบาบาเปิดศูนย์โลจิสติกประจำภูมิภาคยุโรปที่เบลเยียม ปัจจุบันอาลีบาบาก็มีธุรกิจอยู่ในยุโรปผ่านแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซระดับโลกอย่างเช่น AliExpress ซึ่งก็เน้นกลุ่มผู้บริโภคที่มองหาสินค้าจากผู้ผลิตจีนเป็นหลักเช่นอุปกรณ์เสริมสำหรับสมาร์ทโฟนและเสื้อผ้าเป็นต้น ซึ่งทางฝั่งของ ลาซาด้า ก็จะเน้นกลุ่มผู้ขายในยุโรปในขณะที่ AliExpress จะเน้นไปที่การขายข้ามพรมแดนจากจีนเป็นหลักนะครับ โดยทางด้านของคุณเจมส์ตง ซี อี โอ ของ ลาซาด้า ประเทศไทยเป็นหัวหอกในภารกิจนี้มุ่งมั่นอย่างเต็มที่เลยนะครับ อย่างไรก็ตามครับทั้ง ลาซาด้า และ Alibaba ก็ไม่ได้มีการตอบคำถามของ Reuters ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้วก็แหล่งข่าวไม่ได้ระบุชัดเจนว่า ลาซาด้า ตั้งเป้าจะขยายธุรกิจไปยังประเทศอะไรในแถบของยุโรปนั่นเอง ในขณะที่ตลาดจีน อาลีบาบา ตอนนี้เจอศึกหนักครับเจอการแข่งขันอย่างดุเดือดทั้งจากพินตัวตัวและโตอินซึ่งก็เป็นบริษัทในเครือของ ByteDance นะหรือว่า TikTok นั่นเองนะครับนอกจากนี้กฎระเบียบใหม่ของทางการก็จำกัดโอกาสในการขยายธุรกิจด้วย อันนี้ครับ ลาซาด้า ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยบริษัท Rocket Internet ของเยอรมนีซึ่งทำธุรกิจแบบเดียวกับ อเมซอน ดอท คอม เลยนะครับแต่ว่าหลักๆก็จะอยู่ในแถบภูมิภาคอาเซียน และ Alibaba ก็ทุ่มเม็ดเงิน หนึ่งพัน ล้านเหรียญเข้าถือหุ้น ลาซาด้า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อตกลงธุรกิจระหว่างประเทศขนาดใหญ่ที่สุดณเวลานั้นครับ ซึ่งคุณผู้ชมครับ อาลีบาบา ก็ระบุตั้งแต่ในช่วงเดือนธันวาคมว่าตั้งเป้าหมายยอดขายสินค้าโดยภาพรวมหรือว่าตัว จี เอ็ม วี เนี่ยนะฮะสำหรับตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ที่ หนึ่งแสนล้านเหรียญโอ้เยอะมากครับแล้วก็จำนวนของผู้ใช้งานอยู่ที่ สามร้อย ล้านคน ซึ่งในช่วงปีที่ผ่านมานับจนถึงเดือนกันยายน ลาซาด้า ทำยอดขายไปได้แล้ว สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐในขณะที่มีผู้ที่ใช้งาน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านคนด้วยกันนะครับโอกาสในการเติบโตยังสูงพอสมควรครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ